มันนุกนานกันมากเลยนี่อืมอืมอืม แท้หน่อยดีว่ามันจีไม่ผ่านมันก็จีผ่านทีนี้พัก ท่านก็กองเดี๋ยวไปทิ้ง โมซูก็มาบรรเลงนะ เอากันนุกกันหนุกนานกันใหญ่เลยเอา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  อืม อืมเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออเอา นุกไปพ่อลูก อืม แต่
ถ้าเมื่อคืนรถใครมาเดินผ่านหน้าบ้านไม่เห็นรถนะ
แต่ แต่ละตัวก็แบบ โอ้ย อันนี้ก็เนี่ย ลงไปอยู่ในหม้อนุ่น ไม่แป้น ไม่มีที่จะอยู่ใช่ไหม ฮะ ดีๆเพพวกสู อืมอันนี้ก็อยู่ในหม้อแล้วเตรียมพร้อม ทำอะไร แมวตุนยาจีนน่ะ หาแป้น อ่า <laughs> เบลอนี่อยู่แต่ละตัว